สวัสดีครับผมวันนี้ จะมาเผาถ่านนะครับ ถ่านเพิ่ง เรียงเสร็จตอนนี้จุดไฟไปแล้วครับ ครับควันขึ้นขโมงดีมากครับ พุ่งแรงมากเลยครับดูใกล้ๆครับ เป็นทางดีมากเลยครับ นี่ครับ ทำดูครับ นี่ทำครั้งแรกนะครับครั้งแรกเลย ทำมั่วๆไปครับรอดูว่าจะได้หรือ ไม่ได้ ว่าจะเป็นถ่านหรือว่าจะเป็นขี้เถ้า รอรับชมตอนต่อไปนี่ครับ กิ่งไม้เยอะครับ กิ่งไม้เยอะครับที่ตอนที่ ตัดต้นไม้แล้วก็ เอาแมคโครมาขุดครับเคลียร์พื้นที่ จะทำคอกวัวนะครับไม้ทางนี้ก็เยอะครับ น่าจะได้หลายกระสอบอยู่ครับ แล้วก็มีทั้งนู้นนี่ครับไกลๆทั้งนู้นอีก หลายตอมากครับ เอาแค่ตอนนี้ก็ เยอะแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10กระสอบครับ ในถังนี้อีกครับ ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนี่คือ ครั้งแรกนะครับที่ทำการเผา ไม่มีประสบการณ์ครับศึกษาจาก YouTube เอาครับผม ถังนี้ซื้อมาในราคา650 บาทครับ ถือว่าถูกมากนะครับปกติเห็นมีแต่ประมาณ 800-900 ครับ อันนี้ซื้ออยู่ แถวแถว ในตัวเมืองอำเภอสังขะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ถ้าใช้แบบน็อตอย่างเงี้ยครับ มันจะดีครับมันจะรัดแบบแน่นเลยครับ แน่นเลยดีกว่าใช้ตัวกิฟล็อกนะครับกิฟล็อกมันจะ บางครั้งมัน เริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็มันล็อกไม่ค่อยอยู่ครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอา ประแจมาขันรัดแน่นมากนะผมแค่เอามือบิดเอาแต่ก็ยังพอแน่นอยู่ครับ นี่ครับควันพุ่ง ดีมากขโมงเลยครับ โอ้พวยพุ่งดีมากเลย ครับ รอดูว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับว่า จะ เป็นถ่านครับนี่ดูใกล้ๆครับพุ่ง ระอุเลยครับข้างในน่าจะระอุมากเลยครับ เดี๋ยวมือแตะแตะดู โอ้ร้อนมากครับร้อนจีเลยครับ นี่เจาะช่องครับ จุดเอาถ่านเอาฟืนยัดใส่นะครับสองช่องทางครับฝั่งนี้ด้วยอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นลมระบายอากาศเข้าตีเข้า ให้ไฟมันลุก ขึ้นเร็วครับ แต่ก็รอดูรับชมนะว่า มันจะได้หรือไม่ได้ จริงๆผมก็ขุดไม่ลึกนะครับ ขุดตื้นๆครับ แค่นี้ครับ แค่พอเราสุมไฟข้างล่างติดได้ครับ แล้วก็ลมก็พัดของมันเอง พัดให้แบบว่า ไฟติด ลุกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็ยัดฟืนทั้งสองฝั่งนะครับ ผมอาจจะทำต่ำไปหรือว่าขุดตื้นไปด้วยครับ เพราะว่า ลองดูครับ ลองดูครั้งแรกก่อนครับ ครั้งแรกที่เพิ่งหัดทำครับ รอดูว่า ถ้าควันหมดเขาว่าให้ เริ่มปิดเตานะครับ ควันแบบ ควันขาวๆใสๆแบบ ไม่เหมือนควันที่มันลุกอย่างเงี้ยครับ ถ้ามัน ควันใสๆเมื่อไหร่ให้ปิดเตา คือการปิดช้าหรือปิดเร็วอยู่ที่ ชนิดของไม้นะครับ ว่าชนิด แบบไหน ถ้าเกิดว่าไม้เล็กแห้งก็อาจจะเร็วกว่า 8 ชั่วโมงครับ แต่บางเจ้าบอกว่า 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมลองทำครั้งแรกดูครับ แต่ของผมก็ไม้ท่อนไม้ใหญ่ครับ ประมาณเท่าประมาณ ข้อมือบ้าง ไม่ถึงข้อมือบ้างครับ แต่ก็ลองดูครับว่าควันจะหมดเมื่อไหร่ ถ้าควันหมดก็ได้ปิดเตาแล้วก็ มาเปิดเตาดูว่าจะเป็นยังไง รอ ดูกันนะครับ ว่า จะเป็นถ่านหรือว่าเป็นขี้เถ้า เสมอพื้นเลยครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่คือครั้งแรกครับ คือครั้งแรกก็ลองผิดลองถูกไปครับ ลองวิชา ไม่มีหลักสูตรอะไรตายตัวเสมอไปนะครับ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับผม ไม่มีหลักสูตรที่เสมอไปนะครับ แต่ก็มาประยุกต์ใช้เอาครับ ผมก็ทำมั่วๆไปดูครับ ก็ศึกษาจากกูรู YouTube หลายท่านครับผม ก็เอามาประติดประต่อกันดู ส่วนมากก็จะทำประมาณนี้กันครับ ยังไงก็รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ